สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะรถยนต์มินิ เอ็ม พี วี นะครับ รุ่นนี้เป็น rare item แล้วนะฮะ เจ้าของที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะ ไม่ค่อยอยากจะขายออกมานะ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานดีมากๆนั่นเองครับท่านผู้ชม นั่นก็คือ HONDA FREED ครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้ที่พิเศษนะฮะ จนผมต้องรีบไปล้างรถนะฮะ แล้วก็เอามารีวิว เพราะว่าคันนี้นะครับวิ่งแค่นะฮะ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะฮะถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ กับรถกี่ปีแล้วอะรถ เจ็ด ปีวิ่ง เก้าหมื่น ถือว่าใช้น้อยสุดๆเลยครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะ กล้องตามมานะฮะ เห็นไหมฮะ ด้านหน้ารถคันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดวงไฟทั้งสองดวงนะฮะ แล้วก็กันชนหน้านะ ยังเป็นใสๆแบบนี้เลยนะ ใสเป็นตาตั๊กแตนเลยนั่นเองครับท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ เห็นไหมกระจังหน้าโครเมียมสามชั้นนะฮะ ไม่มีพวกรอยสะเก็ดหินที่แบบว่าจะต้องเก็บงานเลยนะฮะ แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยครับ นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดดูห้องเครื่องนะครับ ว่ารถคันนี้บอดี้เป็นอย่างไรนะท่านผู้ชม โอเคครับ ผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะ ท่านผู้ชมบอกก่อนนะว่ารถคันนี้ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ อย่างที่เห็นฮะ เข้ามาผมล้างเองเลยนั่นเองครับ อ่ะ ห้องเครื่องก็จะผ่านการใช้งานนะฮะ ถือว่าปกตินะ ผมจะดูจุดหลักๆนะฮะ ดูโครงสร้างรถคันนี้กันครับ อ่ะ ผมเปิดฝากระโปรงแล้วขอดูลูกยาง นะ นี่คือลูกยางเดิมจากโรงงานครับนะ ซีลลูกยางเดิมๆแบบนี้นะ อ่า เห็นไหม อ่า รูกลมๆนะฮะ มีความคมนิดๆนะฮะ นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบ มีสติกเกอร์อยู่ เห็นไหมท่านผู้ชม มอก ยังคงอยู่นะ อ่า ที่สำคัญนี่ มี serial ด้วยนะ เห็นไหม มี คิว อาร์ code นั่นเองครับ สภาพเดิมมาก อ่า ถัดมานะ โอเค มาดูที่น็อตยึดฝากระโปรงนะฮะ รถเจ็ดปีเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมน็อตไม่ขยับครับ รถคันนี้ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยขันนะท่านผู้ชม อ่า สวยงามมากๆ ดูเข้าไปที่ซอก นะฮะ นี่คือซอกเดิมครับท่านผู้ชม อ่า ทีนี้มาดูน็อตแก้มขวา อ่า เนี่ยไม่เคยผ่านการถอดการขันครับท่านผู้ชม แก้มบางๆแบบนี้เลยนะ อ่า เห็นไหม อ่า ต่อมามาดูคานหน้าครับ คานหน้าไล่เรียงมาเลยนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะ มันจะมีเม็ดอาร์คอยู่นะ พอดียังไม่ได้ล้าง เนี่ย เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คไล่เรียงมาเลยนะครับ นี่คือสีเดิมนะฮะ คานเดิม อ่า สวยงามครับ อ่า ขยับไปนะท่านผู้ชม ขยับไปที่แก้มนะ แก้มด้านซ้าย เห็นไหม เห็นไหมครับ อ่าขยับมาที่แก้มด้านซ้ายเห็นไหมน็อตไม่ขยับนะครับเห็นไหม สวยงามเลยดูที่ซอกเข้าไปที่ซอกเห็นเม็ดอาร์คด้วยเห็นไหมนะ เม็ดอาร์คต่างๆยังคงอยู่นะเห็นไหม อ่าขยับขึ้นไปดูที่น็อตยึดฝากระโปรงอีกด้านหนึ่ง ชัดเจนครับรถคันนี้บอดี้สวย นะฮะบอดี้สวยมากๆเลยนะฮะเนี่ยฮะที่สำคัญนะ HONDA FREED นะท่านผู้ชม เนี่ยมันจะมีเลขตัวถังอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยฮะเห็นไหม เอ็ม เอช อาร์ จี บี นะนี่คือเลขตัวถังนะครับอยู่ตรงนี้ อ่า ปิดได้นั่นเองครับ อ่าทีนี้ดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ผมจะนะซูมให้ดูเลยนะให้กล้องซูมให้ดูนะเห็นไหม อันนี้จะเป็นพวกคราบนะฮะสกปรกต่างๆเฉยๆนะแต่ซีลต่างๆนะน้ำมันไม่เยิ้มนะไม่รั่วไม่ซึมนะฮะเนี่ยชัดเจนเลยสวยงาม บอดี้สวยครับ อ่ะผมสรุปโครงสร้างให้เลยนะ ห้องเครื่องรถคันนี้นะสวยเดิมนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำตรงนี้ผมรับประกันให้เลยให้คะแนนสิบเต็มสิบครับ มาถึงด้านข้างฮะท่านผู้ชมมาช่วงล้อนะตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะฮะจากโรงงานของ Honda เลยนั่นเองครับเป็นแม็กลายนี้เลยนะแม็กมากับรถนั่นเองครับตัวนี้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะท่านผู้ชมที่สำคัญนะยางคันนี้ใหม่มากนะฮะเป็นยางปียี่สิบนะสัปดาห์ที่สี่สิบเก้านะฮะยังใช้ได้อีกสองปีนะผมว่าตัวนี้นะฮะขนาดยางนะครับ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นั่นเองครับ perfect ดอกยางลึกๆเลยนะเยี่ยมเลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องไปเปลี่ยนยางผมว่านะอย่างน้อยๆปีครึ่งถึงสองปีใช้ได้เลยครับ อ่ะมาต่อที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะตัวนี้สามารถที่จะพับกระจกไฟฟ้าได้นะท่านผู้ชมมีปุ่มอยู่ภายในห้องโดยสารนั่นเองครับ อ่ามาขยับมาที่ประตูเปิดนะมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีขาวอ่ะพอมาถึงตรงนี้ผมจะดูโครงสร้างแล้วท่านผู้ชม ดูโครงสร้างนะอ่ะดูประตู เป็นยังไงนะเนี่ยลูกยางเดิมๆเห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยอ่าดูชายล่าง นี่ครับลูกยางเดิมๆนะสันลอนต่างๆนะชัดเจนเนี่ยนี่นี่ก็ลูกยางทั้งนั้นเลยนะ โอเค นะฮะทีนี้ดูโครงสร้าง อ่าดูเม็ดอาร์คเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะ ชัดเจนมากๆเลยนะครับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเห็นไหม อ่าสวยงามครับที่สำคัญนะพอเราแกะลูกยางตรงนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมดู อยู่ตรงไหน อ่าเนี่ยเห็นไหมจะมีพวกรอย marking ต่างๆอยู่นะสีเขียวอันนี้สีเขียว อ่าสวยงามสวยเดิมครับ ผมแกะจนผมรู้แล้วนะฮะว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหน อ่ะมาดู ชายล่างดูที่เสา บี เม็ดอาร์คชัดเจนเห็นไหมครับ เดิมๆเลยนะอ่ะมาดูมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยเสา บี เห็นไหม บ่งบอกนะฮะอัตราการเติมลมนั่นเองครับท่านผู้ชม สวยเดิมอ่ะ ขยับมานะ ประตูเนี่ยเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะฮะตัวนี้ หนึ่งจุดห้า อี รองท็อปนะครับท่านผู้ชม อ่ะพอมาถึงเสา B ช่วงนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีสติกเกอร์อยู่ท่านผู้ชมสามตัวด้วยกันนะจำให้ดีนะ FREED นะหนึ่งจุดนะ สองจุดนะฮะแล้วก็สามจุดนั่นเองนะฮะตรงนี้ไว้รับแรงกระแทกนะฮะจากการปิดประตูนั่นเองอ่ะ นี่ดูเม็ดอาร์ค เนี่ยเดิมๆเห็นไหมเนี่ย อ่าสวยงาม อ่ะทีนี้นะครับ ดูชายล่าง ชายล่างก็ต้องเหมือนกันเม็ดอาร์คเห็นไหมเนี่ย แล้วเม็ดอาร์คเนี่ยมันไล่มายันชายล่างนี่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดิมๆแบบนี้เลย อ่าสวยงาม นะครับดูรถต้องดูถึงขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ถึงจะมั่นใจได้นะฮะทีนี้มาดูประตูประตูสไลด์ไฟฟ้าเห็นไหมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเห็นไหมน็อตไม่ขยับ อ่าไล่เรียงขึ้นไปเนี่ย ไล่เรียงขึ้นไปมีเม็ดอาร์คนี่เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คไล่เรียงขึ้นไปนะ อ่าโอเคสวยงาม ทีนี้ทีนี้มาดูการปิดของประตูไฟฟ้านะ กล้องดูให้ดีนะว่าเวลาปิดแล้วมันมีกระตุกหรือเปล่านะหรือว่าเดินเรียบเดินนิ่งเลยดูนะ นิ่งๆเลยนะเนี่ยแบบนี้นะต้องเป็นแบบนี้ครับของดีต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เดินไปแล้วกระตุกกึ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 กแบบนั้นไม่ดีแล้วมอเตอร์มีปัญหานะอันนี้โอเคเลย มาดูด้านท้ายนะท่านผู้ชมของ HONDA FREED นะจะเป็นท้ายตัดตรงๆแบบนี้เลยนะสวยงามเห็นไหม กระจกบานหลังเนี่ยจะเป็นบานใหญ่ๆเลยนะ มีที่ปัดน้ำฝนให้นะมีที่ฉีดน้ำฝนนะเห็นไหมครับ อ่าด้านซ้ายตรงนี้นะฮะจะมีสัญลักษณ์คำว่า F R E E D FREED นั่นเองครับโลโก้ Honda ตัวใหญ่นะอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็มีคาดคิ้วโครเมียมนะฮะอันใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ อ่ามือเปิดประตูอยู่ตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปนะเปิดดูโครงสร้าง อ่าเปิดขึ้นมาแล้วขอดูประตูก่อนนะเดิมไหม เนี่ยฮะดูลูกยางนะครับนี่เดิมๆนะเดิมๆเลย นะเนี่ยลูกยางเนี่ย ของ FREED นะเนี่ยมันจะวิ่งทั้งเส้นเลยท่านผู้ชมเนี่ยดูมือผมมานะกล้องตามมานะ เนี่ยมันจะวิ่งทั้งเส้นเลยเนี่ยวิ่งมาเนี่ย เนี่ยทั้งเส้นเลยนี่คือลูกยางทั้งนั้นเลยเนี่ยจิกต้องมีรอยเล็บ เนี่ยฮะ ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมต่อไปไปดูที่น็อตยึด น็อตยึดฝาท้ายเห็นไหมครับต้องไม่ถอดไม่แกะไม่ขันแบบนี้เห็นไหมชัดเจนเลย นะ อีกตัวหนึ่งต้องเหมือนกันนะฮะอีกฝั่งหนึ่งกล้องไปแพนดูมานะเห็นไหม ไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยขันครับสวยงามทีนี้ดูร่องน้ำ ร่องน้ำนี่นี่กล้องกล้องต้องมาแพนทางนี้ อ่า เห็นไหมเนี่ยร่องน้ำเห็นไหมนี่ดูรอยเชื่อมให้ดีนะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งจะต้องเหมือนกันเนี่ยมีรอยตำแหน่งเม็ดอาร์คหนึ่งสองสามเนี่ยเห็นไหมครับอ่าแล้วนี่คือลูกยางนะเนี่ยจิกต้องมีรอยเล็บ นี่ เนี่ยลูกยางชัดเจนเลยไล่เรียงลงมาเม็ดอาร์คเห็นไหมเนี่ยไล่เรียงลงมาสวยงามนะฮะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมต้องเหมือนกันเห็นไหมครับท่านผู้ชมเม็ดอาร์คหนึ่งสองสามเห็นไหมรอยเชื่อมต่างๆต้องสวยงามแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยลูกยาง จิกต้องมีรอยเล็บ อ่าเหมือนกันไล่เรียงลงมาเลย นะ สวยเดิมครับท่านผู้ชม ท้ายไม่มีแตะแน่นอนครับคันนี้ผม confirm ได้เลยนะ เบาะแถวที่สามนะท่านผู้ชมจะเก็บได้เหมือน Fortuner นี่ อ่าจะเป็นห้อยแบบนี้นะ อ่าเห็นไหม ถ้าเราไปคนไม่เยอะนะเราสามารถที่จะเอาเบาะไป แขวนไว้ทั้งสองข้างแบบนี้นะแล้วก็ใส่สัมภาระได้เยอะแยะเลยเห็นไหมกว้างมากๆเลย นะ เนี่ยนั่งสบายเลย นะฮะ ใส่สัมภาระได้สบายเลย คุณจะเชื่อหรือเปล่าว่ามีคนเคยเอา HONDA FREED ใส่อะไรรู้ป่ะ ใส่มอเตอร์ไซค์ ใส่มอเตอร์ไซค์ได้นะทำเป็นเล่นไป นะฮะเพราะว่ามันสูงมาก อ่า โอเคนะครับท้ายเดิมๆนะเดี๋ยวผมแกะดูตรงนี้ให้หน่อยเนี่ยเจ้าของเดิมเขามี แผ่นรองพลาสติกนะฮะช่วงท้ายมาให้ด้วย เนี่ยพรมเดิมๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหม นะสะอาดสะอ้านเลยนะครับเห็นไหมไม่ได้บรรทุกของอะไรหนัก มากมายมันมีตรงนี้มาด้วยไงมันก็เลยทำให้ใหม่ นะฮะ โอเคนี่ กล้องฉายเข้าไปเห็นไหมพวกแม่แรงพวกอะไรอยู่ตรงนี้นะ อ่า สวยงาม โอเคครับท่านผู้ชม นี่คือโครงสร้างนะฮะด้านท้ายของ HONDA FREED เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าหน่อย อ่ะมาดูโครงสร้าง อ่ะดูเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ เดิมๆสวยงามอ่า ต่อมาดูเสาบี เสาบีบอกไปแล้วนะท่านผู้ชมสติกเกอร์ สามจุดหนึ่ง สอง สาม อ่าชัดเจนอ่ะทีนี้ดู เม็ดอาร์คหน่อย ขอแกะหน่อยเนี่ยไม่เคยแกะเลย เนี่ยเดิมๆครับ ชายล่างด้วยเนี่ย ดูยันชายล่างต้องดูให้ครบ อ่า โอเค อ่ะทีนี้ดูประตู ประตูสไลด์นะฮะเห็นไหมน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเห็นไหมครับ เนี่ยประตูเดิมไล่ขึ้นมากล้อง อ่าเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมครับชัดเจน สวยเดิม อ่ะมาบานสุดท้าย บานสุดท้ายดูโครงสร้างครับ อ่าเดิมๆเห็นไหมดูชายล่าง เดิมๆเหมือนกันนะสันรอนต่างๆยังอยู่ อ่ะ โครงสร้างโอ้โหเม็ดอาร์คชัดเจน ชัดเจนนะชัดเจนเลย แกะแบบเนี้ย สบายใจ คนซื้อคนขายสบายใจทั้งคู่ อ่า ก็บอกแล้วนะผมผมบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมนะที่ดูคลิปผมนะฮะ แล้วสนใจรถคันที่ผมรีวิวเนี่ย ดูจบคุณตัดสินใจซื้อได้เลยคุณเชื่อผมเถอะนะผมแกะทุกซอกทุกมุมครับ อ่ะเสาบีจะมีแผ่นเพจอยู่นะของ Honda จะอยู่ตรงนี้ นะหมุดต้องเดิมหมุดเดิมเห็นไหม อ่าชัดเจนนะครับไม่เคยแกะ ไม่เคยประกอบใหม่นะ สวยเดิม อ่ะ โอเค ดูหลังคากันหน่อยดูหลังคากันหน่อย รถเจ็ดปี ขึ้นไปดูหลังคาหน่อยหลังคาเดิม เนี่ยครับคิ้วเนี่ยต้องตรงๆแบบนี้เลยนะแล้วลูกยางในเนี่ยรถไม่ได้จอดตากแดดด้วยคันนี้บอกให้นะสภาพดี อ่ะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะไปนั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารนะแถวที่สองนะท่านผู้ชม ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะแล้วก็สะดวกสบายเพียงใดไปครับ ผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะฮะแถวที่สองนะท่านผู้ชม อ่า เนี่ย HONDA FREED เนี่ยเขาจะมีที่พักแขนมาให้ทั้งสองข้างเลยนะ โอเคนะเป็นยังไงบ้างเหรอ legroom เหลือๆ headroom ไม่ต้องพูดถึงนะ FREED เนี่ยรถสูงอยู่แล้วนะเหลือๆครับท่านผู้ชมมีมือจับตรงนี้มาให้นะ โอเคกระจกบานข้างเนี่ยดีมากนะ เพราะว่าเป็นกระจกบานใหญ่นะมองเห็นทัศนวิสัยนะเวลาที่เรานั่งตรงนี้ไม่อึดอัดเลยครับดี นะที่เปิดประตูเป็นตรงนี้ เนี่ยเป็นคันโยกเนี่ยเห็นไหม เป็นคันโยกเราก็กดทีเดียวนะก็สไลด์ไฟฟ้าไป นะ เวลาจะปิดเราก็โยกกลับมา อ่าก็สไลด์กลับเข้ามานะฮะ ประตูวิ่งดีๆเลยนะวิ่งดีมากๆเลยนะนี่ตัวนี้เป็น central lock เราล็อกเองได้ ปลดล็อกปิดล็อกได้ตรงนี้นะเปิดกระจก อ่าตรงนี้ได้นะครับ ที่สำคัญนะผมชอบอะไรรู้ไหมเนี่ยผมชอบตรงนี้มันมีมือจับที่เสาบีมาให้นะเพราะ อย่าลืมว่า HONDA FREED เนี่ยนะนอกจากเราจะให้ลูกๆใช้แล้วบางทีคุณพ่อคุณแม่เราใช้งานได้สบายนะเพราะว่าเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายมากนะฮะมีมือจับตรงนี้ช่วยท่านได้นะฮะช่วยได้มากๆเลยครับท่านผู้ชม อ่ะต่อมานะที่เบาะตัวหน้าตัวนี้นะจะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะเนี่ยตรงนี้ก็ดีมีที่ห้อยถุงแกงมาให้นะห้อยของจิปาถะต่างๆก็ได้นะที่เป็นถุง อ่ะ และที่สำคัญนะฮะไฮไลท์เลยก็คือมันจะเป็นเบาะแยกท่านผู้ชม เบาะแยกนะแถวที่หนึ่งแถวที่สองเนี่ยมันจะเป็นเบาะแยกตรงนี้ดีอีกนะเพราะว่าลูกเราเนี่ยมันซนท่านผู้ชมนะฮะสามขวบสี่ขวบห้าขวบเนี่ยบางทีอยู่ไม่สุขอยากนั่งกับคุณปู่คุณย่าด้านหลังเดี๋ยวโดดไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้านหน้าอีกแล้วฉะนั้นเดินได้เลยนะไม่ต้องอุ้มยกส่งกันสามารถที่จะเดินได้เลยนั่นเองครับอ่าตรงนี้ดีเบาะถามว่านั่งสะดวกสบายไหมสบายดีนะ แล้วก็ที่สำคัญนะวัสดุยังอยู่ดีอยู่เห็นไหม เนี่ย นี่คือเบาะเดิมนะจาก Honda นะหนังแท้นะครับหนังแท้ อ่าสวยงามนะแอร์หลังมีแล้วนะตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะ แอร์หลังมีแล้วสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามปรับความแรงของลมได้ด้วยครับท่านผู้ชม อ่าที่สำคัญที่ผมจะโชว์ของนิดนึงนะ กล้องตามผมมานะเนี่ยมันดีมากวัสดุเนี่ยนะเห็นไหม มันดีมากหลังคาเนี่ยนะวัสดุมันดีอยู่มากเลยนะ ไม่มีพวกอ่ารอยขีดขูดอะไรต่างๆนะสภาพยังใหม่มากๆเลย นะฮะ โอเคแถวที่สามเนี่ยก็นั่งสบายนะไม่ได้นั่งลำบากเลยนะยืดขาได้นะสบายนะฮะเพราะมันกว้าง ในบรรดาเครื่อง พันห้าร้อย นะ ในบรรดาเครื่อง พันห้าร้อย นะท่านผู้ชม FREED เป็นรถที่สมบูรณ์แบบ เขาเลยเลิกผลิต นี่ความในใจผมเลยนะ FREED เป็นรถที่สมบูรณ์แบบเขาเลยเลิกผลิต เพราะว่าถ้าเขาผลิตอยู่รุ่นอื่นตาย พี่น้องเขาตายนะฮะไม่ว่าจะเป็นแจ๊สไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ วี หรือ Mobilio หรือ City ก็ตามตาย คนเล่น Freed เพราะว่าอเนกประสงค์กว่า ผมเชื่ออย่างนั้น ค่ายรถยนต์จะไม่ทำรถที่มันสมบูรณ์แบบมาครับ ไม่ว่ารุ่นใดก็ตาม เดี๋ยวรุ่นอื่นมันจะขายไม่ได้ อันนี้ความรู้สึกของผมนะฮะ จริงเท็จประการใดก็ต้องขออภัย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะฮะ ตอนหน้านะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง แล้วผมจะพาไปทดลองขับด้วยครับท่านผู้ชม ไปครับ อ่ะ พอมาถึงคอนโซลตรงกลางนะท่านผู้ชม ไฟผ่าหมาก ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะ สุดมือเอื้อมเหมือนกันนะ อ่า โอเค วิทยุนะฮะ ให้มาเป็น ซี ดี นะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ครับ เสียบ ยู เอส บี ได้อยู่ตรงนี้ อ่า โอเค มาที่หัวเกียร์นะครับ เป็นหุ้มหนังนะ เห็นไหมอ่ะ คุณดูหัวเกียร์เนี่ย สภาพดีไหมล่ะ สภาพยังดีอยู่เลย เห็นไหมเนี่ย ไม่สึกหรอ ไม่แบบว่าเป็นรอยแบบใช้งานมาทรุดโทรมหนักๆเลยเนี่ยนะ เห็นไหม โลโก้ต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะ อ่า เนี่ยฮะ แอร์ก็เห็นไหม โอ้โห สภาพยังดีอยู่เลยนะ เป็นแอร์ออโต้เห็นไหม ปุ่มสัมผัสต่างๆไม่สึกหรอเลยท่านผู้ชม วัสดุที่เป็นพลาสติกนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพวกคอนโซลพวกอะไรอยู่ในสภาพดีมากๆเลย อ่า ตรงนี้ให้อะไรมา ให้ที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งนะ อ่า ใส่ของได้กระจุกกระจิกข้างล่างนี้นะ มี power outlet ให้หนึ่งช่องนะครับ ก็เพียงพอนะฮะ ถือว่าเพียงพอ อ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับท่านผู้ชม ต่อมานะฮะ มาดูตรงนี้ ไม่มีที่ใส่กรอบแว่นมาให้นะ แต่สภาพยังดีอยู่เลยเห็นไหมไฟเฟยนะ ยังดีอยู่เลยอะนะ เนี่ย แทบไม่ได้เปิดเลยเนี่ย ดูสิ นะ สภาพยังดีอยู่เลยท่านผู้ชมดูดิ กล้องเห็นไหม ผมกลัวว่ากล้องจะไม่เห็นนะ เหมือนที่ผมเห็นนะ ความรู้สึกที่ผมเห็นเนี่ย มันใหม่มากๆ อ่า สุดยอดอ่ะ คันนี้ใครได้ไปนะ ผมบอกเลยไม่ผิดหวัง อ่ะ ไปทดลองขับกันครับ เดี๋ยวออกถนนจริงเลยนะฮะ รีวิวตอนเย็นอีกแล้วครับ เบียร์วิสารออโต้คาร์ ไปครับ ถนนใหญ่กันเลยครับท่านผู้ชม ไปนะ โอ้โห เนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยดีมากๆเลยนะ HONDA FREED กระจกบานหน้าบานใหญ่นะฮะ ด้านข้างก็กว้างขวางนะ ทัศนวิสัยสุดยอดครับ เป็นรถมินิ เอ็ม พี วี นะ ที่ผมชอบแล้วก็ได้รับความสะดวกสบายมากนะ ถ้าคุณมีลูกสองคน สามคนนะ มีคุณพ่อคุณแม่นะ ขึ้นลงเนี่ยสบายนะฮะ ที่สำคัญนะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อะไหล่หาง่ายนะครับ อะไหล่หาง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะไม่แพง เมืองไทยอะไหล่เยอะนะครับ การดูแลรักษาการบำรุงรักษาไม่จุกจิกครับ เครื่องยนต์นะฮะ ใช้ตัวเดียวกันกับ Honda Jazz นะครับ Honda City Honda Mobilio นะครับ หรือ Honda บี อาร์ วี อีกตัวหนึ่ง อ่า เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนะฮะใครหาอยู่นะครับ rare item เมืองไทยนะ HONDA FREED หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ไม่ผิดหวังครับ สีเดิมนะแล้วก็บอดี้สวยเลขไมล์แท้นะครับไม่มีประวัติเฉี่ยวชนนะผมการันตีเลยผมรับประกันเลยไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำครับสามารถตรวจสอบได้ครับ ราคาออกห้างนะฮะคันนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะฮะวันนี้วิสารออโต้คาร์ขายที่นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับท่านผู้ชมรีบหน่อยนะครับรถรุ่นนี้นะฮะเป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะฮะหายากที่สำคัญนะฮะผมเจอมาสภาพดีๆไม่ไม่ถึงแสนก็น้อยเต็มทีนะฮะกว่าจะเจอสักคันหนึ่งนะฮะคันนี้เป็นหนึ่งในนั้นครับที่สภาพดีที่ผ่านมือผมครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจอยู่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองขับได้นะฮะที่วิสารออโต้คาร์นะครับสาขากาญจนาภิเษกครับ location ง่ายๆเลยก็อยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้หรือถึงก่อนเนติบัณฑิตสภานั่นเองครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้แต่ยังลังเลอยู่ยังกังวลอยู่ไม่เป็นไรนะฮะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะให้คนที่ท่านรู้จักนะครับที่เขาพอจะให้คำปรึกษากับท่านได้ให้ความรู้ท่านได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นพี่นะพี่ป้าน้าอาก็ตามนะแชร์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เขาดูนะฮะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันจริงหรือเปล่านะ ผมยินดีครับที่สำคัญผมไม่เคยกังวลเลยนะฮะเรื่องแบบนี้เพราะว่า ผมนำเสนอ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตรงไปตรงมานะครับต้องการเติบโตครับจากช่อง YouTube ฉะนั้น สินค้าทุกคันที่นำมารีวิวเน้นจริงๆผมเน้นมากๆครับอ่าไม่ต้องกลัวเลย การรีวิวของผมนะฮะทุกคำพูดที่พูดไป นั่นคือการรับประกันครับท่านผู้ชม จากผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับสรุปช่วงล่างดีไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมนะฮะ เดิมๆนะเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะฮะ สุดยอดครับคันนี้ HONDA FREED หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือ HONDA FREED นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับสภาพดีมากครับคันนี้นะฮะเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมขาย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ท่านใดสนใจอยู่นะฮะต้องรีบหน่อยครับผมบอกเลยว่า HONDA FREED อยู่กับผมไม่นานครับไปไวมากๆนะฮะจากประสบการณ์ไม่เกินห้าวันครับท่านผู้ชม ท่านใดนะฮะที่ชอบการรีวิวนะครับก็ขอกำลังใจด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะช่วยกด Subscribe ที่สำคัญนะฮะกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับหากผมรีวิวนะฮะรถคันที่ท่านสนใจอยู่ท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนั่นเองครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับนำเสนอด้วยความจริงใจครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ